พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ ไม่ใช่เจ้าแรกวันเนี้ย กะเพราทำกะเพราบ่องตันวันเนี้ย
ครับ
บ่องตันจระเข้อะ ดูเว้ย เป็นหางเลยอ่ะ ทำกะเพราวันเนี้ยมาทำกะเพรากัน ทำกินเองวันนี้ เดี๋ยวตำ พริกก่อน เออว่ะ ใส่กระเทียม เดี๋ยวหั่นก่อน รสชาติเป็นไงวะเนี่ย ไม่เคยทำอร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยน่ากินว่ะ
เฮ้ย มันต้องใส่นี่ ซีอิ๊วดำ ไม่ได้
ซีอิ๊วดำ ทำอะไร
ใส่นิดนึง
ข้าวผัด เฮ้ยมันเป็นน้ำเลยวะ น้ำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นน้ำอ่ะ ไม่เป็นน้ำอ่ะ เฮ้ย
ไฟลุกพุ่ง โอ้
อะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนร้านเลยวะ
ฮะ มีด้วยเหรอ
ไฟไงขึ้นนะ
มีด้วยเหรอ
มี
อุ้ย
อุ้ยหอมอยู่นะ
น้ำอะไรเนี่ย เฮ้ย น้ำเยอะยังอะ
น้ำมัน
เฮ้ย
มันจระเข้
ว่าไม่ใช่แล้วไอ้บิน
ใช่ อร่อย
แต่หอมนะ ไม่น้ำไม่แห้งเลยวะ เดี๋ยวรอมันแบบเข้าเนื้อก่อน ต้องให้มันเข้าเนื้อก่อน
กำลังซึม
นี่มันต้องกินแห้งๆนี่
ลงมาละ
เข้าเนื้อหน่อย พอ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  ฉุนจะ
ชุน
ชิมก่อนดีกว่าเรา เหมือนไก่ บ้านอะ
ไก่บ้าน แล้วสรุปเหมือนไก่จริงๆอ๋อ
ไก่บ้านมันเหนียวไง เหมือนไก่บ้าน กึ่ง ไม่มีเหมือนความรู้สึกเหมือนหมูอ่ะ
หมูหรือไก่อ๋อแบบรสชาติไก่ความเหนียวหมู
แต่เคี้ยวง่าย กินกับข้าวอ่ะลองกินกับข้าวอ่ะ มาแล้วโคตรข้าวมาแล้วลองกินกับข้าวดีกว่า
นี่อร่อย
อร่อยอร่อยกินได้เลย โอ้โห อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ด้วย